สวัสดีครับผมแชมป์ภกิจ
สวัสดีครับ ผมเจอรี่ HT
พวกเราคือจอดอ Just Do It
Just do it
เมื่อ1 ปีก่อนครับ ผมกับเจอรี่ไปดูหนังเรื่อง
Spectre
แล้วระหว่างดูเราก็
เมา
ใช่ครับผม แล้วไอ้ความเมานั้นก็เกิด
เกิดให้เป็นอะไร
แล้วไอ้ความเมาเนี่ยฮะ
อืม
ก็เกิดความโอหัง แล้วก็อีโก้บางอย่างกับพวกเราครับต้องเรียกให้คำนี้เลยดีกว่า
อืม อืม
ทำให้เราหยิบมือถือขึ้นมาครับ แล้วอัดพอดแคสต์กัน คุยเรื่องหนัง
อืม
Spectre ฮะ
อืม
แล้วด้วยความคาดหวังบางอย่างว่าเราคงจะมีคนฟังประมาณ100 คน
อืมแต่ผลเป็นยังไง
อะไรอย่างนี้
ผลก็คือ
คนมาฟังเราเยอะมาก
เยอะมาก วันนั้น 6,000 คน โอ้โห ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันให้เราทำเทปต่อไปฮะ
นะ
จนมาถึงวันนี้เนี่ยก็ปีหนึ่งแล้วครับ
ที่เราทำคอนเทนต์กันขึ้นมานะฮะ
อืม
แล้วเราคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะพัฒนารายการให้มีรูปแบบรายการที่เยอะขึ้น มีคุณภาพที่ดีขึ้นทั้งภาพเสียงต่างๆนานาอย่างที่ทุกคนต้องการฮะและที่สำคัญครับที่ผ่านมาเราทำเป็นงานอดิเรกฮะ
ใช่ อืม อืม ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีข้อสงสัยอย่างหนึ่ง
อืม
ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะทำมันเป็นอาชีพ
อืม
นั่นเป็นเหตุผลครับที่เราเลือกจะสมัคร patreon.com ขึ้นมาฮะ
คือ Patreon นะครับ ก็เป็นเว็บ fan funding ที่ให้แฟนๆนะฮะเข้ามาสนับสนุนพวกเราแบบว่าโดยการบริจาคนะฮะตั้งแต่ 1 เหรียญยัน 100 เหรียญเลยนะฮะ คือแล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมี
สะดวกเท่าไหร่
สะดวกเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็แต่ละวงเงินบริจาคนะฮะก็จะมีสิทธิพิเศษที่ต่างกันออกไป อย่างเช่น 1 เหรียญคุณก็จะแบบได้ดูไลฟ์เราฟรีๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆจะได้รับสิทธิพิเศษที่มากขึ้นไปด้วยนะ
ซึ่งเราก็จะมีประกาศในรายละเอียดในทางเว็บไซต์นะฮะ
ก็ไปดูกันเองครับ
แต่ที่แน่ๆครับผม
อืม
ถ้าใครสนับสนุนเราผ่าน Patreon นะครับ ก็จะได้พบกับคอนเทนต์พิเศษเพิ่มขึ้นอีก
อ่า
ไม่มีให้ดูใน YouTube ทั่วไป แต่ไม่ต้องห่วงครับสำหรับใครที่คิดว่าไม่สะดวกจะสนับสนุน
อืม อืม
คอนเทนต์ที่ผ่านมาเราทำก็ยังคงเหมือนเดิมครับผม
ครับผม
แต่เราจะเพิ่มคุณภาพมากขึ้นถ้าคุณสนับสนุน
ครับผม เราสามารถใช้เวลาของเราเนี่ยเต็มที่กับพวกมันได้นะฮะ
ใช่ครับผม
ฉะนั้นก็
นึกก็เล่นครับว่าที่ผ่านมาทำเป็นอดิเรกเราได้ขนาดนี้ แต่ถ้าสมมุติเราทำได้เป็นอาชีพจริงๆ มีงบประมาณจริง
โอ้โห
เราจะทำได้ขนาดไหน
ขนาดไหนเรานี่เล็งเป้าเลยนะฮะว่าปีหน้าเนี่ย
เปิดตึกแน่นอนครับผม
เปิด
เป็นออฟฟิศนะครับผม
ถุยนะฮะ
จะมีสมาชิกมา100 คนนะครับผม เป็นความฝันอีกประมาณ
ก็
30 ปีข้างหน้านะครับผมแต่วันนี้ครับผม
ครับผม
ทุกคนสามารถทำให้เราดีขึ้นและพัฒนาขึ้นได้ครับง่ายๆครับ
ครับผม
Patreon
.com นะครับผม